สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตลาดควายชมพู่บุตรเนาะ
ตลาดควายชมพูมื้อนี้ครับ
เป็นไดราคาควาย
โอ้ยอ่อนหลายครับมื้อนี้
อ่อนบ่เอาหวัดดีอ่านี่เพิ่นมาละ
อ่อน อ่อนลงมาตัวละสี่พันโคมละหกพันก็มีครับ
อ๋อ เออเออเออเป็นอย่างยังอ่อน
ประมาณ ก็ตลาดเดี๋ยวนี้ร้อยเอ็ดมัน
แถวยโสแถว
แถวยโสแถว
สุรินทร์บุรีรัมย์
ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ปิดเบิดไหมครับ
อ๋อตลาดเขาปิดเนาะเหตุเหตุสาเหตุมัน
ครับวันนี้ก็โหโหลงมาร้อยเอ็ด
คนก็โฮมลงมาละเอียด
ครับแต่ว่าร้อยเอ็ดนี่ก็บ่คันได้รู้ว่าสิปิดมื้อใดครับนี่
เออว่าท่านหูว่าสิปิดเนาะ
ครับ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าก็ลำบากอยู่
เออลำบากอยู่ช่วงนี้เนาะมันมีโรคมีภัยเนาะ
ช่วงนี้ ครับมีโรคมีภัยช่วงนี้มันก็สู้ไปแล้วครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อสวัสดีครับ
เศร้าไห้เศร้านะ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พบพ้อกันกับตลาดนัด โคกระบือชมพู่บุตรร้อยเอ็ดประจำวันเสาร์ที่หก ธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เลยวันพอมาเร็วเด้อพี่น้องหาธันวามื้อนี้เป็นวันที่หกธันวาแล้ว บรรยากาศซื้อขายงัวควายเอาทายควายก่อนพี่น้อง ตลาดควายชมพู่บุตรร้อยเอ็ด คลิปแรก บรรยากาศซื้อขายควาย เวลาประมาณหกโมงสิบสี่ตัวพี่น้อง พิกัดกับอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้อง ทางเขา กะควายอยากงามแน่จักหน่อย ควายงามมาหลาย มันนี่งัวควายเขาหลายในราคากับเปรียบเทียบมึงเอาพี่น้องกับอยู่คอกอยู่ฟาร์มเฮาโตใหญ่ซ้ำนี่สูงซ้ำนี่ราคาเท่าใดกับ เฮาเปรียบเทียบได้พี่น้อง เปรียบเทียบได้ราคางัวราคาควาย ขันตัวงามเนี่ยเฮาก็ได้ราคาดีแน่จักหน่อย ขันโต มันก็ตามเนื้อผ้านะพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายควาย ส่วนนี้ทางเขานี่ควายมันจะ ดูดีจังน้อยราคาก็อยากสูงจังน้อยพี่น้องแต่ว่า แต่ว่ามันก็บ่สูง นี่ดอก โอ้ มันก็พ่อมึงพ่อไปเพราะว่าราคาเพิ่นได้มาแพงเพิ่นก็ขายตามแพงพี่น้อง อ่ะพี่น้องมึงควายตัวนี้โอ้ตัวนี้งามดี เป็นไดพากันมาซื้อมาขายไอ้ฮะ
มาเมืองครับมาซื้อกันครับซื้อมาขาย
ได้โตไป
ยังได้อยู่ครับ
เออเออเอา เอาเอามาจะใส่ล่ะ
สมเด็จครับ
โอ้สมเด็จกาฬสินธุ์โอ้ควายหลายเนาะงัวควายหลายอ๋ออ๋ออ๋อ บรรยากาศซื้อขายควาย โอ้โหนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
เปิดจักบาทแล้วเนี่ย
เปิดไว้เก้าหมื่นเก้าครับพ่อ
บาทเก่ามึงเก่าสูงหลายเป็นไรเด้อ
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าเราได้ลูกจักตัวแล้ว
ฟันแท้สามคู่ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สาม
ในท้องนี่เลยลุ้นเอา
อ๋อเราเป็นลูกผู้ใด
ผมแยกลูกแล้วครับ
เอานี่ขายพร้อมลูกวะครับนี่
ลูกมันขายเหรอครับขายเสียใหญ่คนครับ
โอ้ โอ้นี่วะโอ้เสีย
เออเดี๋ยวแต่แม่มันครับ
ตำลึงทองเนาะ <laughs> ขายตำลึงทองนั่นเนาะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแต่แม่นี่เนาะ
ครับ
อืม นี่ตัวใหญ่พี่น้องสูงหลายไปไหนก็
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าโอนพี่น้องมึงเอาปองออกปองข้อนี่ หน้าตาดีสดใสอืมสดใสลูก กันผสมใหม่คือตัวสี่เนาะตัวสามแม่นบ่อ่าตัวสาม
ตัวสามครับตัวสามฟันแท้สามคู่ครับ
ฟันแต่สามคู่อยู่พะนะอืมว่ายังได้ไปอีกยาวเนาะ
เง่าครับเง่าครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
หกห้าแปด
หกห้าแปดเจ็ดว่ายมาจะใส่ครับ
ครับ
อันนั้นอันนี้ก็แม่นมั้งน่ะ
ครับแม่
แม่แม่ลูกนี่หลายเปิดหลายมันเลยน่ะ
แม่เดียวลูกผมค่อยเหนื่อยหรอครับ
อ๋อเป็นกล้วยเนื้อเนาะขายในน้ำเนื้อพี่น้องมาน้ำกันพี่น้องมาน้ำกันนี่ตอนนี้โอ้สูงพี่น้องสูงมันไล่
กี่ค่าหกแสน
ราคาหกแสนนะป๊าดควายตัวนี้ราคาถึงหกแสน
คนไทยมาซื้อตอนถือ ตอนแพ้ยากกัน
เออตอนตอนแพงเลยญาติกันซื้อพะนะ <laughs> บัดตอนถือก็พากันซื้อเนาะน่าที่ซื้อไว้ได้นี่พี่น้อง ควายมันก็ได้ขายก็นี่มาน้ำกันนี่ลูกตัวนี้ก็งามอยู่นี่ ตัวนี้ก็งามอยู่พี่น้องนี่มาน้ำกันพี่น้องโทรหาเพิ่นเอา นี่แล้วลูก ตัวนี้เราไปลูกผู้ใดนี่ เรียบร้อยแล้วมั้งนี่ขายแล้วเนาะขายเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ เปิดร้านไหนนี่กล้วยเนี่ยเนี่ย
เช้าแปดห้าร้อยครับ
อ่าเศร้าแปดห้าร้อยเบอร์เดียวกันนะพี่น้องสองหมื่นแปดพันห้าร้อยอ้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไหนล่ะ
ครับได้มา
ดากแอนเลยจน <laughs> กัดหักเลย กัดซี่หักกันตัวเนี่ยโอ้ยไปเราวาน เป็นบัว <laughs> รถเป็นรถดำแล้ววันนี้
ถอยใส่ไทยงาน
มันไปแก้มันไปเป็นย่ำไหนล่ะเนี่ย
แค่เฟียงครับ
อ๋อแกเพียงเอาไปน้ำเพียงมันไปน้ำง้วตัวนี่
แค่เฟียงหลาย
อ๋อแกเพียงหลายวะนะ <laughs> แกเพียงหลายมันก็ใส่หลายก็อัดหลายเนาะนี่โอ้นี่ใส่หลายก็อัดหลายวันนี้เอาไปโอ้เราเลยควายมาหลายพี่น้อง อ่าเผือกก็มี อ่ะ จังโทรหาเพิ่นไป ได้มาไปสวัสดีครับ <laughs> โอ้ได้ควายจันแอนมาดูไป โอ้ก็ยังมีแต่ตรงงามแต่บ่เนี่ย มีตรงงามเลยมานี่
ครับ ครับพี่ตัวครับแม่ลูก
แม่ลูกไปหลายไปไหน
สาม แม่ดำสามหาแม่นั่นพี่เก้า
อ๋อสามหากับสี่เก้าพี่น้อง สามหากับสี่เก้า อ่ะถ่ายเราประจำมันผู้ใดเดียวนั้นเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรมันให้พี่น้องนี่นี่ นี่อ่ะโอเคเดี๋ยวจะหามึงอีกทีหนึ่งพี่น้อง ควาย มาหลายอยู่พี่น้องควายมาครบ มาครบ โอ้ลูกตัวนี้ก็งามดีอยู่พี่น้องนี่ โอ้ยหน้าตาสดใสพี่น้องกองกอกองก้อมี อืมเฮ้ย ลูกผู้ใดนี่นะสวัสดีครับแล้วลูกผู้ใดล่ะเนี่ยมันพ่อให้ ฮะ โอ้ลูกเพชรสยามพะนะ สูงหลายไปไหนล่ะลูกเพชรสยามนี่ ร้อยสามสิบตัวผู้เนาะ เปิดร้านไปไหนล่ะนี่ลูกเพชรสยามนี่ สองหมื่นห้าตัวผู้ได้จักเดือนละควาย อืมควายเดือนสิบเดือนพะนะพี่น้องสนใจพอบอกพอพันก็โทรหาเพิ่นไปพี่น้อง โอ้โหหน้าตาลงงามงามดีพี่น้องอนาคตประกวดได้นี่เนาะประกวดได้นี่เนาะ ประกวดได้นี่ต่อไปนี่ หน้าสดใสหน้างามดีพี่น้องมีเบอร์โทรป่ะไอ้
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
หกศูนย์หกสาม
หกศูนย์หกสามพี่น้องพี่น้องลูกเพชรสยาม
ควายงามครับพี่น้อง
เออว่ามึงก้อยงามโอ้เถ่าเงาะเถ่าเงาะผู้ให้กินหมันแล้วกันมึงก็กัน <laughs> เถ่าเงาะผู้ให้กินหมัน นี่พี่น้องควายงามป่องกอกป่องก็มีเด้อโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างสดใสพี่น้อง อ่ะอีกตัวหนึ่งเนาะ เปิดร้านไปไหนเนี่ยไอ้เนี่ย
สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดแม่สาวเนาะ แม่สาวสามหมื่นเจ็ดแข้งขา หูใบตองสาบ สูงหลายไปเลยนี่ ร้อยสามเจ็ดสามแปดเนาะร้อยสามเจ็ดสามสิบแปดพี่น้องร้อยสามเจ็ดสามแปด พี่น้องโอ้นี่หางกันเลยเข้าพี่น้องแข้งขา หางเลยเข้าหนาแล้วงามดีสดใสดี หนาแล้ว โอ้หนาเราเป็นลูกผู้ใดล่ะครับนี่
สร้างอุดร
อ๋อนี่ลูกสร้างอุดรไปนะนี่ลูกสร้างอุดรเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งแปดสามสอง
หนึ่งแปดสามสอง
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์นี่พี่น้องโทรมาพี่น้องควาย ตัวงามแข้งขาโอ้เล็บก็งามพี่น้องเล็บก็งาม มองปอกมองข้อกะสีบ่ ชัดปานใดพี่น้อง แม่แล้วแม่สาวดี แม่สาวดี ตัวงามอยู่พี่น้องตัวงาม ผมเนี่ยตัวยุ่ยอยู่สูงหลายไปเลยก่อนฮะ ร้อยสามเจ็ดสามแปดเนาะนี่สูงร้อยสามเจ็ดสามแปดเด้อพี่น้องราคาแล้วก็ ควายควายควายจอกแต่จงก็เบ้าขึ้นไปพี่น้องโทษเช็คตัวหาขึ้นไป ควายเพิ่นเอามาหลายพี่น้องควาย เดินทางเนาะไปขายเพิ่นนี่พี่น้อง ติดตามที่ชมเพิ่นไป
โอ้ยเอาบ่หันนี่ว่าได้บ่ ไอ้สายนี่ไหนบ่จังเอาเด้อบ่ต้องใจบ่เอาไอ้สาย
แม่นึงพี่น้องแม่นึงโอ้แม่นี่ก็ลูกก็งามดีพี่น้องลูกก็งามดี ลูกผมเนี่ยสวัสดีครับ
ครับ
เปิดไลฟ์ในน้อนี่
ห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นห้าลูก ลูกตัวเมียเนาะ เราเป็นลูกผู้ใดล่ะลูกเรา ฮะลูกเราเป็นลูกผู้ใด
ลูก สร้างเศรษฐี
ฮะ
ลูกสร้างเศรษฐี
ลูกสร้างเศรษฐีพะนะโอ้มันสร้างอุดรนี่สร้างเศรษฐี
สร้างอุดร
ฮะเราเป็นสายสร้างอุดรเนาะแต่ว่าแต่ว่าเอิ้นสร้างเศรษฐีอ่าอีกปีปีอีก ปีแยกอีกน้องปีแยกอีกน้องโอ้
เทพมงคล
แม่เราแม่เราเป็นลูกเทพมงคลพะนะ
เสียบิน
ป้องกอกป้องฮะ
ก้มโต
โค้มโตไว้ผสมแล้วป่ะ
แม่มัน
อ๋อแม่ผสมแล้ว
ผสมอีกแล้ว
ผสมอีกแล้วซื้อสองได้สามเนาะ
เออ
โค้มยังไง
ฮะ
โค้มโตไว้อ๋อโค้มโตไว้แม่นสูงหลายมันได้กับนี่
ร้อยสี่สิบบวกนี่
ร้อยสี่สิบบวกเนาะพี่น้องมันเอาฟองคอฟองคอชัดเจนพี่น้องเข่งขาเด็ดงาม โอ้นี่ร้อยสี่สิบห้านะ แม่สาวมึงถ่ายพี่น้องถ่าย แข่งขาเลยเข้างามดีพี่น้อง เลยเข้า ฟองคอฟองคอมี นี่ลูกเราเลยลูกเราโอ้ลูกเราโอ้สิดูนมจบจบเลยพี่น้อง <laughs> นมจบจบแล้ว สูงหลายปานนี้ก่อน
สูงร้อยสี่สิบ
สี่เจ็ดสี่แปดเปิดหลายปานนี้ปานนี้
เปิดห้าสิบห้า
ห้าหมื่นห้าเอาเบอร์ฝากเบอร์โทรนะครับห้าหมื่นห้านี่ ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสอง สามสองสี่หกอ่าโทรเข้ามาเลยควายมาใส่ครับ
ไว้มาแต่สารคาม
สารคามเนาะสารคามควายงามพี่น้องควายงามหลายมันสารคาม อันนี้ก็อ้าว โทรเช็คโทรถามพอให้เพิ่นไปพี่น้องควายควายควาย อ่ะมึงไปอีกตัวหนึ่งพี่น้องมีแต่งามๆครับผมมันๆเด้อพ่อให้มันๆมึงหางนี่หางเราก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะ อีกแม่หนึ่งก็พี่น้องโอ้แม่นี่ก็ใหญ่ดีโอ้แถวนี้ประกวดเป็นควายงามได้เนาะ <laughs> แม่นวะประกวดควายงามได้เลยพี่น้องทางเขาละเอียดนี่ นี่แม่ใหญ่ๆพี่น้องสูงหลายปานนี้บ่ อ่าสวัสดีครับเปิดหลายปานนี้ครับนี่
เปิดหกสามครับ
หกหมื่นสาม หกหมื่นสามสูงหลายปานนี้เลยนี่
ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบห้าพี่น้อง
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ดบ่อ๋อร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะแล้วลูกจักตัวครับนี่
ลูกลูกแรกครับ
ลูกแรกในไอ้ลูกมัน
ลูกมัน
อ๋อตัวพุ่นบ่
ครับ
นี่เนาะนี่เนาะตัวตัวนี้เฮ้ยตัวนี้
ตัว
ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่ลูกเราพี่น้อง เราเป็นลูกผู้ใดครับนี่
ลูกอ่ะ ไอ้เอี้ยงก่อน
สร้างอุดรบ่เฮ้ยนี่ยัง ลูกแรกเนาะนี่ลูกแรกพี่น้อง อ่ะจังโทรเบาโทรถามอีกเชียนพี่น้อง สูงสูงหลายปานใดก็
ร้อยสี่เจ็ดบวกลบ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบเนาะได้ลูกแรกเนาะ เปิดห้าเท่าไหร่ก็
เปิดหกสาม
หกหมื่นสามเอาฝากเบอร์โทรนะครับหกหมื่นสาม
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เจ็ดสามสี่สี่
เจ็ดสามสี่สี่พี่น้องเนี่ยมันของของของพ่อเราพี่น้องโอ้แสงขาเล็บนะ
มีสองคง
เอาสองโคมอันนี้ก็โคมหนึ่งเนาะพี่น้องโคมนี่เปิดหลายมันได้นี่โคมนี่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนี่บ่ลูกลูกเราตัวนั้นเนาะ อ๋อนี่ลูกตัวนี้ห้าสิบเจ็ดเราเป็นลูกผู้ใดล่ะพ่อ
ห้าเจ็ด
ลูกยังบอกตัวนี้
ลูกลูกตัวนี้ลูกยัง
ลูกว่า ไอ้ลูกเจ้าไม่
อ๋อลูกจะไม่นี่ลูกจะไม่เด้อพี่น้องนี่ห้าหมื่นเจ็ดเนาะแม่นบ่พอ ห้าหมื่นเจ็ดกองพอเลยลูกจักตัวละ
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกอีกคือกันเนาะอ่าลูกแรกโอ้หน้าสดใสพี่น้องหน้าสดใสกดต้องปอกของข้อมี ของของของข้อมีโอ้สูงสูงหลายปานใดพอ
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกเท่าสูสีกันเนาะอันนั้นสี่สิบเจ็ดอันนี้ก็สี่สิบ สูสีกันอ่า สูสีกับแม่นั่นอ่ะเดี๋ยว ร้อยสี่สิบสี่อ่ามันลดลั่นไปหน่อยหนึงตัวนี้ก็สั่นไปหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องโอ้ควายงามหลายพี่น้องละเอียด พี่น้องเครื่องมันอ่ะเบอร์นั่นละพี่น้องเบอร์นั่นโทรเช็คโทรถามขอหอยเพิ่นไป จะจอบจะส่งกับโอ้เพิ่นคักๆละพี่น้องแต่ควายงามออกมาหลายเนาะ โอ้ควายงามอยู่ของอยู่ฟาร์มก็มีตัว
นี่ครับ
เออขันผู้ใดสนใจก็โทรไปหาได้เนาะ
ครับครับ
ไปแวะไปกินต้มกอกต้มไก่ให้สู้กินพร้อม <laughs> เอา เอาจูงไปใส่ละนั่นน่ะ <laughs> เอาเอาเอา เอามันกล้วยพอหอยหมูพี่น้องพอหอยหมูเป็นไงดีพี่น้องโอ้นั่นเอาลูกเรา ใส่กล้วยพอหอยหมู นี่ เอาสวัสดีครับพ่อห้อยองค์เปิดร้านไหมพ่อองค์
ครับผม
ให้พ่อองค์เปิดร้านไม่ได้นี่
ผมเปิดไปสี่หมื่นเก้าครับ
นี่สี่หมื่นเก้าให้ลูกเรา
นะครับลูกน้ำกด
อ๋อนี่ลูกน้ำก่อนนี่ลูกเรานี่สี่หมื่นเก้าของพ่อห้อยองค์ นี่พี่น้องโอ้สูงกับประมาณร้อยสี่สิบบวกพี่น้องเอาแล้วจูงไปกันนั่นนี่พี่น้องอ่ะ จัง พอเอิ้นว่านะ เข้าไฟมาหลายเอาไปตัวเงินงามด้วยกันนะพี่น้องงามด้วยกันนี่กับหมู่นึงพี่น้อง โอ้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 รถไปเอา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  เอาบรรยากาศซื้อขายควายกับขึ้นพี่น้องขึ้นรถกับลังดอกลังเขา นี่ชุดใหญ่เลยพี่น้องนี่ชุดใหญ่ เปิดร้านโอ้นี่ตัวนี้ก็งามดีอยู่พี่น้องเปิดร้านได้นี่ตัวนี้ เอาควายหลายๆบ่ท่านเรียบร้อยพี่น้องแล้วจัดแจงบ่ท่านเรียบร้อยอยู่ ได้มาจะคมเนาะพอให้ <laughs> เนี่ยสองคมคมละจักบาทละ ห้าหมื่นกว่าบาทเนาะนี่คมละห้าหมื่นกว่าบาทนี่พี่น้อง ห้าหมื่นสี่ สองคมคมใหญ่โอ้สูงสูงพี่น้องสูง ลูก ลูกตัวน้อย หุ่นตัวน้อยตัวนั้นนั่นนั่นนั่นอยู่ นั่นกินนมนั่นท่านทางเจ้าเมืองทางหมดลูกพี่น้องอ๋อคนก็สนใจเล่าอยู่พี่น้องคนก็สนใจสิซื้อสิขายกันอยู่ อ่าลูกโอ้เพิ่นกับมึงครับเพิ่นควายงามหลายพี่น้องเลย นี่โคมตัวใหญ่นี่ อันตัวใหญ่นี่โคมนี่เนาะ เปิดร้านไปได้โคมใหญ่นี่ โคมใหญ่หกหมื่นลูกตัวเมียพี่น้องลูกตัวเมียสูงกับประมาณร้อยห้าสิบได้ปะฮะ สี่สิบบวกกันละกันเนาะสี่สิบห้าบวกกันว่าเนี่ยแม่นี่ก็ถูซื้อกันเนาะ ตัวนี้ลูกผู้ลูกเมียตัวแม่คมนี่ ตัวผู้แต่ว่าลูกตัวนี้ตัวเมียราคามันแตกต่างกันอยู่พี่น้อง แตกต่างกันอยู่ เอาฝากเบอร์โทรนะครับมีปะ ศูนย์เก้าสี่สี่ เจ็ดสี่สี่แปดสี่ศูนย์ อย่างโทรใจโทรถามพอให้เพิ่นไปพี่น้องนี่พี่น้องยืนรายละเอียดนี่มันก็คักคนกับมันของเราอยู่นี่ โอ้มันสิได้ซื้อได้ขายกันอยู่เร็วๆนี่พี่น้อง คนก็สนใจเนี่ยโทรเอินโทรกันแล้ว อืม โอ้ตัวใหญ่ตัวงามเนาะงามงามคนเมืองของเรา อ่าคนที่ซื้อของเราพี่น้องคนคนสนใจแล้วคันมันยั่งก็โทรหาเพิ่นไปพี่น้องคันบ่ยั่งก็เพราะว่าคนสนใจราคา ควายซ้ำนี่เพิ่นบ่เกี่ยงกันนี่พี่น้องคันมัน หน้าตา เนี่ยเขาเจ้าก็เมืองกันอยู่ดิ เขาเจ้าก็โทรเอิ้นกันมาเมืองแล้วสิได้กันอยู่นี่ ดูท่าสิคืออยู่ ฟังนั่นก็เมืองอยู่ฟังนั่นก็เมืองอยู่ สิได้กันอยู่อ่ะ มือนี่มีแต่ตัวงามพี่น้องเอาดูแม่นี่ สวัสดีครับพ่อให้เปิดไลฟ์ไหนเนาะแม่นี่ นี่แม่ นี่เราจะขายเอ้าราคาเบากันอยู่พี่น้องเอาเอ้ามังควาย ส่วนสูงพี่น้อง นี่ก็ช่วงเช้า อืมคนก็มาหลายพี่น้องอ่ะ
เท้าแปดเป็นบาทนี่
รถอยู่ทั้งรถ เดี๋ยวขอเบอร์โทรเราให้มึงแล้วรายละเอียด นี่บ่นี่บ่
ครับครับ
เอาเบอร์โทรมานี่ เอาแม่แม่นี่บาทแม่ขาว
ศูนย์แปด เอ่อแม่เขา ห้องสามสิบไม่ผู้ใดต่อเจ้าคน
สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ
ครับ
นั่นดิแม่ดำ
อีแม่นั่นห้องสามหกกับไม่คันมีผู้ใดต่อ
สามหกเปอร์เซ็นต์ต่ออ๋อสองคมเนาะ
ครับ แต่ครับแต่ว่ามือนี้ควายมัน
มีลูกเบิด
ทั้งอื่นมันหล่นมาหลายครับ
อ๋อมันหล่นมาพี่เนาะ
มือนี้หลายที่สุดหลักก็ถือลงมาตัวละสี่พันครับนี่
เออเพราะว่ามันนั่นตลาดอื่นปิดเนาะ
ครับตลาดอื่นมันปิด
เอาฝากเบอร์โทรมาฝากเบอร์โทรมา
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
ห้าเก้าสี่สาม
ห้าเก้าสี่สามโทรเข้ามาพี่น้องนี่
ครับ อันนี้ให้ เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ให้ให้ฮอดหกหมื่น
อันนี้ เออหกหมื่นแม่ลูกหกหมื่นแม่ลูก
นี่นี่แม่ลูก บัดนี้ให้ให้คมละยี่ยี่สิบสี่บ่ฮะ
สองหมื่นสี่
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยเอ้ยี่สิบเจ็ดห้าร้อย
เออให้ยี่
ห้าหมื่น
เออให้
ห้าหมื่นห้า
ให้หาหมื่นห้าบาทนี้
อ่า
อ่ายี่สิบเจ็ดห้าร้อย
พี่น้องมึงเอา
มึงไง ลุบลงหลาย
ควายมาหลายลุบลงหลายก็จำเป็นต้องลุบเนาะอ้าวตลาดควายชมพู่บุตร
ครับลุบลุบหลายลุบหลาย จำเป็นมือนี้ก็จะเอามาแปดโตก็จะครับแปดละมือนี้
ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อสวัสดีครับ